ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะดิมจะมาพูดถึงสิ่งที่ใช้แล้วชอบในปี 2020 ที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะ ชิ้นแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นน้ำหอมก่อน ซึ่งตัวนี้ดิมรู้สึกว่าดิมได้กลิ่นครั้งแรกแล้วดิมรู้สึกว่าดิมชอบมากๆ ซึ่งตัวนี้เขาก็จะมีเป็นเหมือนหลายรุ่นนะคะ ก็คือชิ้นแรกของเราเป็นน้ำหอมนะคะ ตัวนี้จะเป็นของโค้ดนั่นเองนะ ดิมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันชื่อรุ่นว่าอะไร แต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่มันเป็นขวดแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นรูปดอกไม้ ซึ่งดิมชอบกลิ่นนี้มาก กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่หอมมากๆ คือฉีดแล้วแบบมีแต่คนทักมา มีแต่คนถามว่าใช้น้ำหอมอะไร แบบบางทีฉีดไปที่ทำงานอะแล้วเพื่อนพี่ๆเพื่อนๆที่ทำงานก็จะถามว่าน้ำหอมกลิ่นนี้ใช้กลิ่นของอะไรหอมมาก เพราะว่ากลิ่นตัวนี้นะคะ มันจะให้ความแบบว่าออกแนวแบบหวานๆอมเซ็กซี่นิดนึงนะ ตอนนี้ก็กำลังจะหมดแล้วนะคะ อันนี้ดิมซื้อทดลองมาเป็นแบบ 30 ml นะ กลิ่นนี้หอมมากๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของผิวหน้า เราจะไปแบบไวนะคะ เพราะว่าเราไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ ก็ต่ออย่างต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็นของลิปแล้วกันนะคะ ลิปมันที่เราใช้นะ อันนี้ก็จะเป็นของยูซารีนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ย มันจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น ตัวนี้ดิมใช้มาก็อันนี้เพิ่งใช้แท่งแรกนะคะ ใช้ตั้งแต่ซื้อตั้งแต่ต้นปีอะตั้งแต่ช่วงที่มันเป็นโควิดใหม่ๆอะแล้วคือใช้มาแล้วยังไม่หมดเลยนะคะ อันนี้ซื้อมาตอนที่ ช่วงเป็นโควิดนั่นแหละ เอ้ยไม่ใช่ช่วงที่มีสถานการณ์โควิดไม่ได้เป็นโควิด ก็ซื้อมาช่วงนั้นแล้วรู้สึกว่าโอเค ซื้อมาแล้วมันโอเคใช้ดีนะคะ ไม่รู้สึกว่าเหนียวปากจนเกินไป แล้วก็ริมฝีปากไม่แตกด้วย แต่ว่าช่วงนี้ที่ริมฝีปากของริมแตกนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ล้างหน้านอนนั่นเองนะคะทุกคน ต่อมานะคะ ก็จะเป็นซาวาซู ดิมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าซูวาซูหรือว่าซันวาซูนะ ซึ่งตัวนี้ดิมเคยซื้อแบบขนาดทดลองมานะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะ ตัวนี้จะเป็น First Care ก็คือจะช่วยในเรื่องของ ทาก่อนลงผิว ซึ่งอันนี้ใครๆดิมเชื่อว่าใครๆก็คงจะได้มาลองใช้กันแล้วแหละ อันนี้ไม่พูดเยอะก็ซื้อตามรีวิวนั่นแหละทุกคน ต่อมานะคะก็จะเป็น eye cream ที่ดิมใช้ คือดิมไม่ได้จัดหมวดหมู่หรือว่าจัดอะไรนะ คือดิมเอาสิ่งที่ดิมรู้สึกว่าดิมใช้แล้วดิมอยากซื้อซ้ำนั่นเองนะคะ ต่อมาจะเป็นตัวนี้ค่ะ AHC ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของขอบตานั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าดิมเป็นภูมิแพ้แล้วขอบตาก็ดำ แต่ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ ซึ่งดิมไม่ได้เน้นว่าขอบตาดำไม่เป็นไรไม่ซีเรียส แต่ว่าดิมต้องการ ในส่วนของความชุ่มชื้นของดวงตา เพราะว่าดิมจะเป็นคนที่ใต้ตาเนี่ยแห้งมาก แล้วทุกคนก็รู้อยู่ว่าใต้ตาของเราทุกคนเนี่ยมันจะแห้งนะคะ ไม่สามารถผลิตน้ำมันได้ด้วยตนเอง ก็เลยจัดตัวนี้มาค่ะ ถูกและดีนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ของแพง เพราะว่าตัวนี้ที่ดิมซื้อมาใช้มาประมาณ2หลอดแล้ว ที่ใช้แล้วชอบเพราะว่ารู้สึกว่าให้ความชุ่มชื้นดี แล้วดิมเป็นคนที่ชอบทาคอนซีลเลอร์ ไม่ทารองพื้นแต่ชอบใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ก็โอเคคอนซีลเลอร์ไม่แตก แล้วก็ไม่เป็นแบบว่าเป็นร่องนะคะ ตัวนี้เลย ต่อมานะคะ สิ่งสุดท้ายของเรายังไม่สุดท้ายมีเสริมมาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นของมันชื่ออะไรนะ Origin ปะ Origin นั่นเองนะคะ ตัวเนี้ยไม่พูดเยอะนะ ไม่พูดเยอะ แต่บอกว่าดี บางคนบอกว่าไม่ชอบกลิ่นของเขา แต่ดีสำหรับดิมอะดิมรู้สึกว่ากลิ่นของเขามันเป็นอะไรที่ fresh แล้วก็รู้สึกว่าให้กลิ่นแบบอโรมานิดๆ เหมือนแบบเราอยู่ในสปาหรือเปล่า แต่ว่าดิมอะชอบมาก เพราะว่ากลิ่นของเขาหอมมาก ต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวเนี้ยเพิ่งจะได้ลองใช้แค่ประมาณเดือนเดียว แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันแบบทำให้หน้าดิมอะเป็นคนที่ไม่ค่อยซื้อครีมบำรุงที่บำรุงผิวหน้า แบบผิวหน้าขาวหรือว่าผิวหน้าแบบให้ใสอะไรเงี้ยดิมจะเน้นไปในส่วนของพวกริ้วรอยอะไรอย่างงี้มากกว่านะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยก็เลยลองซื้อมา ตัวนี้เขาชื่อว่า อันนี้อ่านไม่ออกต้องขออภัยด้วยจริงๆ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ อันนี้เขาเรียกกันในศัพท์ว่าครีมหน้าสดนั่นเอง ตัวเนี้ยดิมรู้สึกว่าใช้วันแรกอ่ะก็เห็นผลเลยนะคะ ทาก่อนนอนตื่นเช้ามาหน้าใสเลย ก็ ที่พูดไปทั้งหมดนะคะ ดีมเนี่ยใช้แล้วก็ชอบจริงๆนะ ก็เลยอยากมาแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองดูกันว่าปี 2021 นี้ใครที่กำลังหาครีม แล้วอยากได้ครีมที่มันแบบว่า เป็นโทนหน้าแบบดีมอะอย่างเช่นแบบดีมอะเป็นคนที่แบบว่าหน้ามันแต่มันเฉพาะช่วง T-zone แต่ว่าใต้ตาหรือว่าช่วงแบบผิวตรงอื่นเนี่ยจะเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆเลยนะคะ ใครที่เป็นสไตล์อย่างเงี้ยเหมือนผิวผสมอะก็ลองเอาไปใช้ดู เมื่อก่อนนี่เป็นสิวเยอะมาก เนื่องจากว่าแพ้ฝุ่นที่ทำงานนะคะ แล้วสิวก็ขึ้น แต่พอใช้ตัวซันวาซูแล้วก็ตัวออริจินเนี่ย สองตัวนี้ช่วยได้เยอะจริงๆนะคะ ก็มาบอกกันใช้แล้วชอบ 2020 นั่นเองนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย